รอพี่ก่อนนะน้องครับ เดี๋ยวพี่ไปลบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา <laughs> หายซะเถิดฝุ่นละอองทั้งหลาย <laughs> ใส่ไงวะ
ภารกิจลุล่วงหรือไม่
อืม จัดการหมดแล้วไอ้พวกศัตรูในรถ ทั้งฝุ่น ทั้งขน แต่มัน ทำยังไงก็ดูดเมียไม่ได้
อ้าวไม่ได้สิ
ดูดไปทิ้งซะหน่อย
ไม่ได้สิ
ไม่ได้
อย่า
ถูกใจละ โอเคโอเคเลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่นเลย ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ ขอโทษ เลิกเล่นเลย เดี๋ยวนะ มาผมมานี่ผมมานี่เบนมานี่ มาเร็ว โอ้โหน้ำลายเต็มหน้าเลย
อ่ะ จอห์นวิกเดินมา
เบนมานี่เบนมา มาสองข้างนี้
รองเท้าเต็มพื้นเลยจอห์นวิก
ไปด้านนู้น
ขบมานี่
พอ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  แล้วพอแล้ว